ขออนุญาตนะครับ
เบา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 
แก้วมันเบาอยู่หรอ
ห่อเมียงห่อเมียงพี่น้อง อู้ อู้ อุ้ยปลาแข ปลาดูดฟูลช็อก กำโอ้ยแต้มแรกเอาละ สอละละอุ้ยอุ้ยฮึบ
อ้าวนี่นึงแหละครับ
อุ้ยอุ้ยลุง คันก็โค้งโค้งงามแต่ เฮ็ดยังกันเนี่ย
ครับอ๋อมา ไม้ใหม่ครับผม
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อยู่ใส่ไปดิ
อันนี้อยู่นครนายกครับผมวังประดุก
อ๋อ
เอ้ย
วังประดุก มื้อนี้ตาโนน มีคอนเทนต์อีหยังมาฝากพี่น้อง
ว่าจะมาใส่กุ้งครับผม หากุ้งก้อยครับปลาก้อยครับผม
ก้อยปลา
ครับลาบปลา
ลาบปลา
นี่ครับกินกับก้อยไก่แซ่บ
โอเคอ่ะแต่ว่าเขามีเวลาหน่อยตอนนี้จะโมงล่ะ
จักโมงแล้วเนาะบัดนี้พี่น้องเลย บ่ายโมงเองครับบ่ายโมงเองบ่ายโมง
อ๋อบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม
ก้อยได้พอดี
สาม สามสามชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ไหวปะไหวปะ
น่าสิไหวครับผม
โอเค เป้าหมายก็คือปลาเก็ตทุกประเภท
พอเบิ่งลงร้อยแล้วมีชาวบ้านมาหาอยู่
ไล่มันก็ปลา ขาวปลาขาวปลาเก้งปลา
ปลาหางแดงเฮา
กระมัง ครับผมกระมังโอเคอ่ะ ลุยเลยครับอุปกรณ์พร้อมยุดดาวพร้อมตามนั้นพร้อมไป
น้ำเด้อจะได้หาคนซอยแบกปลา
ผ่านไป40 นาที ยังคงนิ่งอยู่พี่น้อง
ไม้ใหม่จังสิล่ะครับทำใจ
ไม้ไหมแต่ว่าเวลาโยนเหยื่อลงไปสังเกตว่าปลาหน่อยมันเข่าเนาะเข่าลุ่มเลยเนาะ
อ่า
ยังมีความหวังอยู่ครับโอเค สรุปต้องย้ายหมายแล้วนะตอนนั้นนะ
ต้องง่ายครับผม
สรุปงานของ15เลยตัวเดียวนะ
ได้สองสามตัวอยู่ครับ
สองสามตัว สองสามตัวลุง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  ตอนนู้นข้างนั้นอ่ะ เหมือนถือสกิดเลยเนาะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เอา ฟึบ
เอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยอุ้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 ย อุ้ย สงนี้น้ำหนักอ่ะ
เปิดดูกล้องไงบ่
โอเคครับโอเค
แม่นล่ะแม่นบ่ ไปไหมพ่อ
บ่เหลือบ่เหลือหมว่าของนี่นี่สายมันออกแลนอยู่เนี่ย สายออกแลนอยู่เนี่ย
โอ้ปลานิน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ปลานินปลานิน
เฮ้ยปลาแค่
ปลาหยังเกาะ
ปลาแค่ปลาดูตัวช็อก กำโอ้ยแต้มแรก โอ้ย
ปลาดุก
แต้มแรกเยี่ยมชมเลยครับเพื่อนๆครับดู
ไปโหลดเพาะ
โอ้ยหมาแล้วเจ้าหมาแต่วันนี้
เมียงครับเมียง
ขอปล่อยรถ
เมียงปลาเผาครับเมียงปลาเผา
อย่าว่า
เก็บไว้ เก็บเข้าตู้โชว์
โอ้ติดลึกคน
โอ้
งานเข่าแล้วงานเข่าแล้วพี่น้อง
โอ้ เฮ้ ตัวแรกนี่เลยตัวแรก เอาอีใส่สวยเลยใส่สวยใส่สวยตะนน
เออ
นี่ อย่า จักเดือนแล้วเป็นปีแล้วคลอง13เนี่ยโอเคครับโอเค
เอาไปที่อาจารย์
ลืมดูดฝุ่นตัวเมื่อกี้มาเลย โอเคครับ มาแล้วแต้มสองแต้มสอง ไหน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 โอ้ยตะเพียนอีกแล้ว ใส่สวยใส่สวยเยอะ
โอ้ยนี่ตะเพียนตัวนี้ตะเพียนตะเพียน
ไอ้ตะเพียนตะเพียน
บ่เป็นกระมัง
เอ้ยตะเพียนนี่ตะเพียน
อันนี้ตะเพียน
ใส่สวยนะ
แหมบ่ต้องเชื่อหรอก
โอ้ กินลึกคุณ
กินลึก
กินจนปากฉีก
โอ้ยข้าฝังลึก
ฝากนะครับ
ฮะฝาก
ฝาก
จองบัตรคิว นี่บัตรคิวฮะ เฮียอยู่ไหนคะ แน่นปะ มาอีกแต้มแล้วครับอีกแต้มแล้วครับ
ไอ้ยินนนได้แล้วเด้อ
อีกแต้มแล้วครับพี่น้อง ปลายัง ไอ้ หางแดงหางแดงหางแดงหน่อยเอ้ยใส่ปีกไง ใส่ปีกใส่ปีก
แก้ว
คลอง13เรายังเหมือนเดิมนั่งไม่เหงาไม่เหงาว่าเขาไปนั่งเหงาอย่างเป็นจักชั่วโมงอ่ะ 2 ชั่วโมง
โอ้ยแต่เที่ยง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ไปหอดพุ่นเที่ยงครึ่ง
บ่ายโมง
เอาให้ได้ก้อยครับผม เอาให้ได้พ่อก้อยเลยมันนี้เอาไปรุ่นต่อครับพี่น้องรุ่นต่อ โอ้ หลอกไม่กับแปลนดีเนาะลุงเนาะ ถ้าเจ้าหลอกไม่กับแปลนดีอยู่ เอา
บ่ได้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 บ่อยู่บ่อยู่
ตอดคอยหดจับตรงนักไป แป๊กครับแป๊กแป๊กแป๊ก
โอ
โอ้
้
ใส่สวยอยู่เอ้ยของติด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 
น้ำมัน
เอ้ย ใส่สวยใส่สวยใส่สวยเยอะเอ้ยแต้มที่ไหนแต้มที่สองใส่แต้มร่วมแต้มร่วมแต้มร่วม
เรื่องรวม4 5
5 แต้ม5 แต้ม ผมมีเวลาอยู่นิดหน่อยพี่น้องเอ้ย เอ็มจะได้ปลาก้อยว่ามันนี้เขา
อืม
ได้แท้แล้วเนาะ
ก้อยได้ครับ
มา หลายแต้มเลยดิเนาะ
ก้อยได้แล้ว
มานั่งแป๊บเดียว
5 แต้มแล้วครับตอนนี้
5 แต้มแล้วครับมา5 แต้มแล้วครับ
ใส่3 ฝี3 นิ้วมือ4 นิ้วมือ
ใส่ก้อยพอดี
กำลังย่างกินกับ ผักกระโดน จำแจวบองผักกระโดนนะครับด้วยโอ้้ยว่าแบบไรสอ
โอ
<laughs>
ตามนู้นน้ำลายสอละ สอละละอุ้ยอุ้ย
อ้าวนี่นึ่งแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยลุง ขั้นก็โค้งงามแต่
ของยังบ่ฮู้
นี่มาของดิมาโอ้ยใส่เดียวกันใส่เดียวกันอีกแล้ว
ใส่เดียวกันหมด
ใส่ย่างมาใส่ก้อยมา
คุยเพลินครับ
ผมคิดนี่คือความคิดของผมเองเนี่ยคือผมว่าลักษณะการของหมายไม้ที่เขาไปเบิ้งมือนี่
อ่า
ผมมองเป็นป่านิ่มองเป็นป่านิ่ม ส่วนมากลักษณะการขึ้นบัวน้ำ ป่านิ่น คิดว่าป่านิ่น
บัดนี้แปลกเหยื่อแปลกอันนั้นมันก็เลยบ่เข้า
น่าจะป่านิ่น ครับ
เฮา
เหยื่อเขาเตรียมไปว่าดี เหยื่อผมเตรียมมาสำหรับคลอง13ผมไม่ได้เตรียมมาสำหรับ
อืม
เปิดหมายไหมหรือว่าทาง เราบ่หูข้อมูลครับพี่น้องขออนุญาตบอกเทคนิคเลยเอาละครับตกปลาเนี่ย นอกจากเหยื่อสำคัญเราหมายนี่สำคัญนะครับผมข้อมูลหมายนี่สำคัญใครมิ้นให้ข้อมูลหมายต้องแน่นเนาะตานุ่นเนาะ
อืมแม่น
เขาจะเข้าหมายแบบ
เอาสิได้เตรียมตัวไปถือ
ครับผมจังคอยเข้าหมายแบบ มีความคาดหวัง60 ถึง 70 80% นะครับถามว่ามีข้อมูลหมายนี่ ลุกขึ้นอายมูเฝ้ากับแปลก
ข้าว ข้าว
ส่วนมากกับแปลก
คันบ่ฟุกอีหลี
ครับผม โอเคสู่ต่อครับผม คนว่าเอาให้เยื่อเบิร์ดครับน่าจะใส่เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ขออยู่คลอง13นี่ชั่วโมงครึ่งเพิ่นว่าเอาอยู่ต่อไปครับเพื่อ พี่น้องเพื่อพี่น้องครับผม บรรยากาศยามแลงครับ รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยครับผมเอาไปเสียเวลาอยู่คลอง15แต่
แม่นครับ เขา
2-3 ชั่วโมงเลย
โอ้4 ชั่วโมงพุ่นครับผม
4 ชั่วโมงเลย สำหรับผลงานมื้อนี้ครับขออนุญาตครับ
อันนี้ผลงานชั่วโมงครึ่งครับผม
อันนี้ชั่วโมงครึ่งเนาะ
ชั่วโมงครึ่งอยู่นี่
จากหางก็ได้นับเลยพี่น้องก็โอเคตัวถือว่าได้ก้อย
ได้ก้อย
ได้ย่าง จริงๆตั้งใจจะมาที่นี่แหละพี่น้องมาคลอง13เลยเนาะลุงแต่ว่าเข้ามาเรา
แต่ คนมันหลายโพดครับ
เขาเห็นคนหลายแล้วก็ป่าบ่ค่อยเข้า
เขาก็เงียบ
แล้วก็แดดร้อนแห้ง มื้อนี้เขามี ลูกหลานก็
มาเป็นกำลังใจ
มาเป็นกำลังใจบ่มีหม่องนั่งร้อนแห้งแดดร้อนแห้งก็เลยพากันออกไปหา
<laughs>
location ใหม่ๆแต่ก็ได้ประสบการณ์หลายครับไปเห็นบ่อนั่นถ้าเฮามีโอกาสไปเฮาจะต้องเตรียม
อุปกรณ์ให้ดีเตรียมเหยื่อให้ดี
งานให้ดีกว่านี้เตรียมงานให้ดีกว่า
เตรียมตัวให้เรียบร้อยพร้อมสำหรับสิลุยหมายใหม่ที่เฮาไปมื้อนี้
ครับ สำหรับคลิปนี้ คือเก่าเด้อพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามครับผม หลังจากเสร็จสิ้นจากตรงนี้เดี๋ยวเฮาสิไป อารามช้างคอนโดในกรุงเทพ คอนโดเฮา
อารามคอนโดครับ
อารามคอนโด
อารามคอนโด
เขาเฮาไปก้อยปลาดิครับกับ
ครับผม
ย่างปลาแต่คลอง13มื้อนี้ขออนุญาต ลาก่อน ไป
บ่ไหวครับยุ่งหลายครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
พี่น้องครับสรุปมาอารามคอนโด อารามคอนโดจนได้
ก็ได้มาเฮ็ดกิน
พี่น้องครับขอโทษ
ฮอด เขาเอิ้นว่าหยังครับ
เวลาไม่จำกัด
มาฮอดหม้องจุดหมายกลับเรียบร้อยปลอดภัย
โอเค
ได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
กับจริงๆเราอยากได้ location แบบที่เข้าไปวันนี้ฮะอยาก
อยากกินนอกสถานที่ครับ
คือ บ้านง่ายๆแล้วภาษาบ้านเขาบอกกินข้าวปลาไหมพี่น้องแต่สุดท้าย มัน ด้วยเรื่องของเวลาครับผม
เวลามันจำกัด
ฝนก็ตกน้ำกรุงเทพฝนตก
ฝนตกว่ากลับมานี่เอาเหยาะ
พาเปียกครับผม
<laughs> เอาเหยาะ
โอเคเดี๋ยวผมให้เบิ่งพี่น้องโอ้ย
นี่ครับก้อยปลาครับแม่ครัวเฮ็ดให้จัดแจงเรียบร้อย
นี่ครับ ครับสุดท้ายเลยได้คำว่าสุบอกคลอง13คือเก่า ยังคลอง13ยังคงเป็นมิตรยังคงเป็นมิตรสำหรับเราทุกครั้งครับ
มาสู่หกคลอง 13
อ่ะ เฮ้ยเขาอ่ะ
อันนี้ก้อยปลานะครับส่วนอันนี้ก็
นี่แหละ อันนี้งานของมุ
เขาเรียกอะไรก็ข่อยร้อยข่อยร้อยข่อยร้อย
งดัก ครับผมงานของมุงดัก
เป็นไอ้เครื่องนี่ก็มกหมอ
มกหมอ
อุกหมอ
ครับผมเป็นปลาหน่อยมื้อนี้งานอันนี้เป็นงานของมุงดักครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้ปิ้งอยู่ได้ปิ้ง
ได้ปิ้งครับ จะเน้นไปทางก้อยเด้อ
ลุยเลยลุยเลยลุยเลยครับนี่ดี ว่าต้องสอนว่าต้องสอนว่าต้องสอน
มัน
ดีดีดีงานดีขึ้น นี่
มันจังไดล่ะ
ผักมีผักกระโดนผักกระโดนบักเขือตัว นี่สิ
มีกินนู่นบ่
กินนู่นบ่เอาครับเขา
อืม มีกินนู่นบ่
กิน
กินก้อยปลาดิบมันต้องมีแมงกินนู่นเนี่ยนะ
เดี๋ ยวมันมาฆ่าติดคอ
อืม
เอาพริกเนี่ยพริกจากสามสี่เนี่ยโอ้ย เอา ลุยเลยพี่น้อง
แมงกินนู่นน่ะนะ
อาหารบ้านพ่อคักเด่น สุดยอดเลยอย่าบูลลี่ผมเด้อพี่น้องเด้อ ของแก่เลยครับนี่ครับ พริกจาก3หน่วยพี่น้องนี่3หน่วยเลย ใส่3หน่วยเลย3หน่วยแล้วมันจังถึงครับจังถึง ใส่ซอสใส่มือได้ปะ
ได้เอาเลยครับ
อ๋อใส่มือได้ไหมนี่ครับอยู่บ้านผมครับ ขอลด2เหลือ2หน่วยได้ปะ
แล้วแต่
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวค่อยตามเองก็ได้
ของสิแล้วครับ
อืม นี่ครับแล้ว อ
เฮ้ยโอ้ยเลยื
ม
ห่อเมียงห่อเมียงพี่น้อง
อืม ทำอะไรฉันอยากฉันเห็น
สุดยอดสุดยอด
แต่กินมันก็คัก อืม อืม
ครับ ทุกวัน
อืม นี่แหละมันกินนู่น ถามหามันกินนู่น
จับ
อืม โอ้ ในรอบปีแรกเลยนี่
รอบปีเข้าหาเหรอข้องสาม
รอบปีของเริ่มศักราชใหม่เด็กกินก้อยปลาครับ
เข้าหาอยู่ข้องสามเกือบปี
โอ้ยไม่ใช่ว่าเกือบปีเด้อ เกือบ2 ปี
ครับ ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
อืม
จะข้าม
อ๋อกินนู่นนี่นะ นี่แม่งกินนู่นครับ ขออย่าได้ครับ
เบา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 
แก้วมันเบาอยู่หรอก
เบาได้เบาพี่น้องเบาได้เบาครับ
มันบดีต่อสุขภาพด้วยครับเด้อ
เอ้ยตาม
เนี่ยอุ้มหมอ อืม
เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่น้อง เดี๋ยวผมข้าวไปนั่งกินญี่ปุ่นเลยครับผม เอาให้มันได้บรรยากาศบ้านเฮาครับพี่น้อง สุดยอดเลย อ่ะ
อื
ตามนั้น
ม
เอาสิเอาสิ เดี๋ยว ขอเวลาสักพักครับ ให้มีเวลาว่างจริงๆเดี๋ยว ผมจะ เอามองใส่เลย
อ๋อเป็นแนวเป็นแนวนะ
เปลี่ยนแนวเลย
เป็นแนว
พาพี่น้องใส่มอง ไปเบิ่งสมัยตะกี้ป่าหลายครับยางลงน้ำนี่แหลกตำขาเลย
อืม โอ้ยบ้านเฮาอาย
บ้านเขาอายแล้ว
บ้านเฮาอายครับ
บ้านเขาเจ้าหากินบ่เป็น บนหากินบ่เป็นเขาเจ้าบ่มีเวลาครับ
บ้านเฮานี่อย่างน้อยต้องข้ามคืนได้กินปลา
ครับ
อยู่นี่เต็มที่ก็คันได้ใส่หม้องอีหลีกันคันบ้องดี เนาะ บ้องดี
ได้
สุดยอดเลยครับคันได้บ้องบ้านเฮามานี่โอ้ยบ่ต้องห่วง 3-4 ชั่วโมงนี่ ไล่ตามตูดได้เลยครับ
ใส่ย่างพี่น้องใส่ย่าง สุดยอดเลย โอเค
ก็ นี่ครับผลงาน
ผลงานเลยโอเค โอเค
ก็ถือว่า รับสภาพ
ครับผม
แซ่บ
ครับผม พี่น้องเอ้ย หาเวลามันยืดเยื้อครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ขออยากพี่น้องเลยล่ะครับ สุดท้ายนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแตะกระดิ่งติ๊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 ง แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ จะได้บ่พลาดคลิป อัปโหลดเข้ามาใหม่นะครับพี่น้อง ฝากช่อง เขาแนว
ตลอน BP ตลอนหาแดก
หาแดกครับผม เป็นแนวหาทำเป็นแนวทำมาหากิน
บ่แมน คำหยาบเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแนวทำมาหากินครับผมพร้อมทั้ง ลักแอบแฝงไปเลยเทคนิคนิดๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อครับผมฝากติดตามฝาก ไลค์ฝากแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ